ใส่ช้อนด้วย
ฮัลโหล ถีบสิครับ
ถีบเลยลูก
ถีบสิครับ
ช้อนเก่งรีบเลยเร็ว
นึกว่าจะคุยด้วยมั้ง
อ่ะ อ่ะ ไหนอะถีบสิลูกมันรู้ว่าทุกครั้งที่จับโทรศัพท์เนี่ยมันมอง มันรู้อ่ะมันเหมือนรู้อะว่าเออถ่ายรูปเขานะ อาจี้ อ่ะ
รีบเลยช้อนเร็ว
ช้อนถีบเร็ว
เนี่ยนะมันมองโทรศัพท์มันมีอะไรแดงๆนะตรงเนี้ยมีไหม
ไม่มี
เออมันดูมันมองอ่ะ
เออ
ถีบแรง
ถีบไม่โดน ถีบอีกอ่ะสนใจแต่โทรศัพท์เราอ่ะ
เออมันรู้ได้ว่าถ่ายรูปมันอ่ะ
ไม่รู้เว้ย
มันรู้จริงๆมันรู้ว่าถ่ายรูปมันนะเดี๋ยวนะนะนะยักพยักพเยิดพยักพเยิด
มันเข้าตาเลยไง
นะ นะ <laughs> ทำไมยิ้มเดี๋ยวเตะเลย นะ อืมอืมทำไมยิ้มเนี่ยเตะเลย อืม อืม อืมอืมให้เขาถีบอันนี้
ถีบเลยลูก
ฮะ ฮะ ฮะอืม อืมขอแง ขอตรงๆ
ล็อกบ้านป่ะ
หนูรู้ได้ยังไงอะลูกว่าย่าถ่ายอยู่อะ
วิวล็อกบ้านป่ะ
ไม่ได้ล็อกมา
<laughs> เนี่ยดูดิมันมองอะมันรู้อะมันเนี่ยคือถ่ายอยู่ ฮะทุกครั้งที่ถ่ายวิดีโออะมันจะมองอย่างเงี้ย
มองเหรอมองว่ามันเครื่องอะไรอะลูก
อืม
คือเครื่องอะไร
อืมเออ เออ เออ
เออ
คุย เออ เออ เฮ้ยคุย คุยปากยาวยาวยาวเลยเยอะ อืม <laughs> ยุหุยมาเทียบถีบกับเสียงนั้นน่ะ หืม หืม ยูหุย ยูหุย หืม <laughs> แต่แรกก็นึกว่าถังโทรศัพท์อ่ะมันมีแสงอะไร แล้วมันก็จ้องจริงๆนะจ้องแบบไม่ยอมแบบนั่นเลยอ่ะให้วางตาเหมือนกับ ยอมจะเก๊กอย่างเงี้ย
อ๋อเวลาไปถ่ายรูปมันก็มองกล้องนะ
นะ
อืม
เอ้ย ถีบออกแรงเร็วๆลูกท้องจะได้ยุบยุบจะได้หายปวดท้อง หยุดแล้ว เฮ้ยมือจับนั่นด้วยนะ เอ๊ะ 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 รู้ด้วยว่าได้ออกกล้องแล้วลง YouTube ด้วยนะมีคนดูต้องเป็นพันแน่ มีคนดูต้องเป็นพันแน่ ดาราหน้ากล้องคนใหม่ น้องชอนน้องชอนวรกรวรกรลูกวีรกร
วรกร
วรกรน้องชอนวรกรครับ โอเคนะคะหนูไปแล้วนะครับ ย่าจะกลับบ้านด้วย